ขอบคุณครับขอบคุณมงกุฎด้วยนะ Happy Happy Birthday ครับ
ลืม
ต้องเล่น ของข้ามงลงแล้ว จิ้มตรงเนื้อถ้าจะไม่ดีครับแม่
อ๋อนี่ไงเราก็แชร์ไงเราก็แชร์
ขอบคุณครับ อ๋อลืม มีผิดพลาดตามเทคนิคนิดหน่อยครับ ผมเหยียบผิด
แชร์แล้วแชร์
นี่ขนาดใส่แว่นยังเหยียบพลาด เออ พลาดไปบางทีนะแม่นะยังไงเราอะ ไปจับมือได้ได้ได้
มีคนบอกมาทันไหมมาทันไหม
ขอบคุณครับ
สายไฟอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อย่าจับมือ ทรงผมใครตัดให้
หนูอย่าเหยียบสายไฟ เดี๋ยวไฟดับหมด
โอเค โอเคครับแม่ครับครับผม
เนี่ย บอกแล้วบอกเขาแล้ว
ขอบคุณครับต่อเลยครับเพลงต่อไปจัดมาเลย
หนูไถหลังเนี่ย
โอเคครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงมาหอมหน่อย แหวกแนวแหวกดอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไว้แกว่ง ผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อละลอกเป็นสาตึงสาตึง มีพึ่งสาพึ่งสาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบตาพระเมโนมาซุ่มแสงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงหัวงา
ไม่ขายแล้ววันนี้เลิกแล้ว
อ้อมด่ากูตายแล้วมึงไปดูไอ้อ้อม
ระวังโดนสายไฟนะระวังโดนสายไฟ เดี๋ยวมันดับ
น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเป็นซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แต่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย
เขากลัวไฟดับ ไม่ดับหรอกค่ะตรงนี้มันไม่มีขั้ว
ลม พัด ลอยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแซงเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรงไปเด็ดเงา ขอบคุณครับ